สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดว่าอ่ามันจะเป็นบนสุดนะทั้งหมดนะคะ ช่วยเนาะช่วยกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้นุ่มด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา แพ็คเสื้อให้กับคุณลูกค้ากันนะคะ วันนี้นะคะก็จะส่งอยู่ที่สาม สามออเดอร์นะคะ อันนี้จะเป็น ซี โอ ดี หมดเลยนะคะ ร้านเรานะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ บริการจัดส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้จากจังหวัดกทมนะคะ อ๋อ ของคุณแม่เป้า คุณแม่เป้าที่จะเป็นชุดเดส ไอชุดแสกยาว อ่า ชุดแสกยาวนะคะ อัดผ้ากาวน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ท่านที่สองก็จะเป็นคุณแม่ คุณแม่จาก โอ้ ขอนแก่น อ่า จากขอนแก่นนะคะ จะเป็นเสื้อขาว เสื้อขาวทำบุญนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสื้อคลุม เสื้อคลุมลายขอนะคะ อู้สวยมากๆเลยค่ะ จากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บริการ อ่า ร้านแม่มะลิผ้าไทยผ้าไทยของเรานะคะ บริการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอนะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งนะคะ add มาได้ที่ ไลน์นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ นุ่มรออยู่นะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแพ็คสินค้าให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจเรื่องชาวบ้านจ้ะ